คู่รักต่างชาติมาไทยครั้งแรกโดนทักว่าอย่าไปเขมรเด็ดขาดไม่งั้นซวยหนัก เพราะที่นั่นมันอันตรายถูกหลอก หรืออาจจะไม่ได้กลับบ้านแบบดีๆ นี่คือคอมเมนต์คนทั่วโลกที่มาคอมเมนต์บอกคู่รักชาวอังกฤษ ที่พวกเขานั้นลาพ่อแม่ออกมาเที่ยวตามฝันของตัวเอง และมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งเป้าหมายของพวกเขานั้นก็คือการไปท่องเที่ยวทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่แค่เขาลงแค่คลิปเดียวทุกคนทั่วสารทิศต่างออกมาเตือน ว่าถ้าหากไปกัมพูชานั้นอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิต วันนี้เราไปดูกันนะครับว่าถ้ามาเที่ยวไทยแล้วทำไมเขาถึงไม่อยากไปที่กัมพูชา ซึ่งทั้งสองคนนั้นได้บอกลาพ่อแม่ที่อังกฤษออกไปหาประสบการณ์ของตัวเองตามลำพัง แต่ว่าการเดินทางเขาอาจจะเจออุปสรรคมากมาย เพราะว่าเขานั้นไม่ได้วางแผนมาก่อนล่วงหน้า และคลิปวิดีโอวันนี้ของพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไร พวกเขานั้นจะพูดว่าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลย เปิดคลิปวิดีโอมา เราจะเห็นสองคู่รักนี้กำลังที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย โดยการเดินทางบนเครื่องบินของทั้งสองคนนั้น ใช้เวลาถึง 16 ชั่วโมงเลยทีเดียว กว่าที่ทั้งสองคนนั้นจะเดินทางมาถึงที่ประเทศไทย พอเดินทางมาถึงทั้งสองคนก็ดูตื่นเต้นกันอย่างมาก แต่หลังจากนั้นทั้งสองคนต้องเจอกับจุดตรวจที่เข้มงวด โดยแฟนหนุ่มบอกว่าเขานั้นเจอปัญหาที่ด่านตรวจคนเข้ามาแล้ว เพราะว่าต้องใช้เวลาตรวจอยู่ที่นั่นเกือบครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเจอปัญหามากมาย ตอนแรกนั้นเขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก และอาจจะกลัวด้วยว่าเข้าประเทศไม่ได้ และในที่สุดทั้งสองคนก็ผ่านปัญหาผ่านจุดตรวจมาได้ในที่สุด ซึ่งก็น่าจะไม่แปลกใจนะครับที่ด่านตรวจเขาตรวจทั้งสองคนเข้มขนาดนี้ เพราะว่าเขาเป็นเด็กวัยรุ่นที่เพิ่งออกท่องโลกก็เป็นครั้งแรก และแฟนหนุ่มก็ได้บอกอีกอย่างหนึ่งที่เขานั้นอยากจะทำมานานแล้ว เขาอยากจะไปเข้าห้องน้ำและไปดูว่ามันจะสะดวกสบายแค่ไหน ซึ่งเขานั้นก็แอบผิดหวังที่ห้องน้ำนั้นมันไม่ได้มีสายฉีดน้ำให้เลย มีเพียงกระดาษชำระที่แขวนอยู่ข้างผนังเท่านั้น เขาก็แอบรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย เพราะว่าเรื่องสายฉีดน้ำที่ไทยนั้นมันก็มีฝรั่งเอาไปรีวิวกันอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำเอาฝรั่งนั้นต่างก็พากันทึ่งเลยก็ว่าได้ และต่อมาทั้งสองคนก็จะพากันไปซื้อตั๋วรถไฟฟ้า พอมาถึงตู้จำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัติ ทั้งสองคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกับการใช้ระบบรถไฟฟ้าของไทย ทีแรกทั้งคู่นั้นก็ดูท่าทีเก้ๆกังๆกันอยู่ และในที่สุดตอนที่กำลังที่จะชำระเงินกันอยู่นั้น ก็ได้มีคนไทยมาคอยช่วยเหลือชี้แนะให้สองคนว่า วิธีการใช้งานเครื่องนี้นั้นมันใช้งานแบบไหน และตอนที่กำลังจะใส่เงินเข้าไป แทนที่จะใส่เงินในช่องชำระเงิน แต่แฟนหนุ่มกลับยื่นเงินไปให้กับคนไทยข้างๆ คนไทยก็เลยบอกกับเขาว่าเอาเงินนั้นใส่เข้าไปในช่องชำระเงินได้เลยทำเอาทั้งสองคนนั้นแอบรู้สึกเขินที่ใช้เครื่องซื้อตั๋วอัตโนมัติของไทยไม่เป็น และหลังจากที่พากันซื้อตั๋วเสร็จแล้ว พวกเขาก็เดินเข้าไปยังจุดขึ้นบนรถไฟ แฟนหนุ่มเขาบอกว่าเรากำลังจะเดินทางกันต่อ แต่ปัญหาก็คือเรานั้นมีกระเป๋าใบใหญ่มาก สัมภาระที่พวกเราเอามานี้มันมีเยอะแยะเต็มไปหมด หลังจากภาพตัดมาบนรถไฟฟ้า เราเห็นทั้งสองคนนั้นดูเริ่มที่จะเหนื่อยล้าลงไปทุกที และทันทีที่รถไฟฟ้าวิ่งออกมาจากสถานี พวกเขานั้นถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพเป็นครั้งแรก พวกเธอนั้นรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าเมืองไทยมันจะมีความเจริญและทันสมัยมากขนาดนี้ และเขานั้นยังได้เอ่ยปากมาว่า การนั่งรถไฟฟ้าออกจากสถานี และได้เห็นวิวจริง ๆ ของกรุงเทพนั้นมันเหนือความคาดหมายมากจริง ๆ ไม่คิดว่ามันจะทันสมัยมากขนาดนี้ พวกเขายังได้บอกอีกนะครับว่าจริงๆ พวกเขาเคยเห็นเมืองไทยแต่ในวิดีโอเท่านั้น ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่พอมาเห็นด้วยตาของตัวเองเท่านั้นแหละ กลับต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยทีเดียว หลังจากที่ทั้งสองคนนั้นนั่งรถไฟฟ้ามาสักพัก รถไฟฟ้าก็มาถึงจุดหมาย พอทั้งสองคนเดินออกมาจากรถไฟฟ้าเท่านั้นแหละ พวกเขานั้นถึงกับอุทานออกมาว่าโอ้อากาศเมืองไทยทำไมมันร้อนขนาดนี้ ก็ไม่แปลกใจหรอกนะครับทำไมเขาถึงนั้นอุทานออกมาแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขานั้นอยู่ที่อังกฤษอากาศหนาวเย็นเป็นอย่างมาก แต่พอพวกเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยเพียงข้ามวันอากาศนั้นมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แฟนหนุ่มเขาหันกล้องไป แล้วก็บอกว่าตอนนี้นั้นฉันเหงื่อออกเต็มตัวเลย คงจะใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักระยะหนึ่ง จากนั้นเราจะเห็นว่าแฟนสาวของเขานั้นดูท่าทางที่จะแย่ลงไปทุกที เพราะว่าพวกเขานั้นก็ใช้เวลาในการเดินทางยาวนานหลายชั่วโมง และอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าไม่ใช่น้อยท่าทางของเธอนั้นก็ดูไม่สู้ดีแลทีเดียว แต่ว่าทั้งสองคนนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ พลังงานก็ยังมีอีกเหลือเฟือ แต่ว่าการไม่ได้นอนอย่างเต็มที่และมาเจออากาศร้อนๆแบบนี้ มันก็ทำเอาหมดแรงเร็วเหมือนกันนะครับ และในเวลาต่อมาทั้งสองคนนั้นก็ได้ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อที่จะเดินทางไปยังโรงแรมที่พวกเขานั้นได้จองเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ซึ่งการเดินทางของทั้งสองคนในกรุงเทพในวันนี้ ก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่ได้พากันวางแผนไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเลยแม้แต่น้อย ซึ่งตรงนี้เองมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาเป็นอย่างมากอยู่เหมือนกัน และหลังจากที่ทั้งสองคนลงมายังชั้นใต้ดินของรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว ดูอาการของแฟนสาวนั้นก็เริ่มที่จะแย่ลงไปมากกว่าทุกที ดูเหมือนว่าเธอนั้นน่าจะหมดแรงแล้ว และตอนที่แฟนหนุ่มกำลังยืนต่อแถวจะเข้าไปในรถไฟฟ้าใต้ดิน เขาก็ต้องทึ่งกับภาพบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้าเป็นอย่างมาก เพราะว่าภาพบรรยากาศที่เขาเห็นในตอนนี้นั้น จะมีคนยืนรอรถไฟอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งนี่มันก็เป็นสิ่งที่พวกเขานั้นไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต เพราะว่าที่ประเทศของเขาที่อังกฤษนั้นมันไม่เป็นแบบนี้อย่างแน่นอน หลังจากที่เข้ามาในรถไฟฟ้าแล้วเขาก็ยังทึ่งกับบรรยากาศภายในรถไฟฟ้าอีกด้วย เพราะที่นี่มันไม่มีคนพูดคุยส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นเลยแม้แต่น้อย แต่หลังจากที่นั่งรถไฟฟ้าไปสักพัก พวกเขาก็ได้ออกมาจากขบวนรถไฟ และได้มาบอกสิ่งหนึ่งที่พวกเขากำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้ โดยแฟนหนุ่มนั้นได้บอกว่าตอนนี้เรานั้นกำลังเจอปัญหา เพราะว่ากำลังหลงทางอยู่ เพราะว่าพวกเรานั้นได้นั่งรถไฟฟ้าผิดไปหลายป้ายเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนั้นเองทั้งสองคนนั้นก็ดูว่าจะหมดแรงแล้ว และก็ได้นั่งลงกับพื้นแบบหมดแรง แฟนสาวก็ได้รีวิวประสบการณ์แบบตรงไปตรงมา เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งแรกให้ฟัง โดยเธอบอกว่าถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 2 ชั่วโมงแล้วที่เราได้มาถึงประเทศไทย ต้องบอกว่ามันแย่มากแย่สุดๆไปเลย ตอนที่เราไปถึงประเทศคูเวตเรานั้นรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เพราะผู้คนที่นั่นจะจ้องเราอยู่ตลอดเวลา และกว่าจะมาถึงที่นี่พวกเราก็รู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก แต่พอเดินทางมาถึงประเทศไทยก็ต้องเจอกับปัญหา เพราะว่าพวกเรานั้นหลงทาง และตอนนี้นั้นพวกเรานั้นเหนื่อยสุดๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งก็บอกได้ว่าทั้งสองคนนี้ก็ผิดพลาดในการมาเที่ยวไทยในครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลในการเดินทางระบบขนส่งสาธารณะของไทยมาเลย เพราะแบบนี้มันก็เลยทำให้พวกเขานั้นต้องเจอกับปัญหาขึ้นมาในการมาไทยเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งแฟนหนุ่มได้บอกว่าหลังจากนี้เราคงต้องเดินอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจนกว่าจะถึงโรงแรมที่พัก เพราะว่าถ้าหากทั้งสองคนนี้ขึ้นรถไฟอีก คงจะต้องหลงทางไปไกลมากกว่านี้แน่นอน แต่ว่าหลังจากที่ทั้งสองเดินได้มาสักพัก แฟนหนุ่มก็ได้บอกสิ่งหนึ่งที่เขาได้เจอเมื่อมาถึงประเทศไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งเรื่องนี้แอดได้ทำคลิปต่างชาติมาเที่ยวไทยเป็นครั้งแรก ทุกคนที่มาอาจจะต้องเจออยู่แบบนี้แทบจะทุกครั้ง โดยเขานั้นบอกว่าเขาเองได้จะโดนตุ๊กๆหลอกเอามันน่าเหลือเชื่อมาก โดยเขายังได้บอกอีกว่า ตอนที่เขากำลังเดินอยู่นั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาหยุดพวกเขาไว้ และก็ได้คุยกับพวกเขาตามปกติถามมาจากที่ไหน และผู้ชายคนนั้นก็ได้เรียกตุ๊กๆคันหนึ่งมา เขาก็ถามพวกเราไปว่า เราจะไปถนนข้าวสารใช่ไหม แล้วรถตุ๊กๆก็พาพวกเราขับไปที่ไหนสักที่ที่ไม่ใช่ถนนข้าวสาร ซึ่งเขานั้นคิดว่ามันคงจะไม่ใช่ถนนข้าวสารแน่นอน และปรากฏว่าพวกเขาก็พยายามพาพวกเราไปที่แห่งหนึ่งโดยที่พวกเราไม่รู้จัก ซึ่งมันก็อยู่ไกลห่างจากถนนข้าวสารเป็นอย่างมาก แฟนหนุ่มก็ได้บอกว่าเขาได้พูดกับคนขับรถตุ๊กๆหลายครั้งว่าให้หยุดรถเดี๋ยวนี้ ดังนั้นรถตุ๊กๆคันดังกล่าวก็เลยได้หยุดแล้วก็ไม่ได้เก็บเงินจากพวกเขาเลย นี่มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่แฟนหนุ่มนั้นก็ยังมองโลกในแง่ดีนะครับ โดยเขาบอกว่าอย่างน้อยเราก็ได้นั่งรถตุ๊กๆเที่ยวอย่างสนุกสนานอยู่หน่อยนึง ก็เรียกได้ว่าเรื่องรถตุ๊กๆที่ชอบเอาเปรียบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยือนที่ประเทศไทย มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยมาก แต่ปัญหานี้ก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีนะครับ ชาวต่างชาติมาใหม่ๆ ก็จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แทบจะเป็นประจำ ทางรัฐบาลน่าจะมีมาตรการการป้องกันมากกว่านี้ เพราะว่ารถตุ๊กๆ ก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างก็หลงใหลเป็นส่วนมาก และชาวต่างชาติส่วนมากนั้นก็ไม่ค่อยอยากที่จะมาเมืองไทย เพราะว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ มันเลยทำให้ชาวต่างชาตินั้นไม่ค่อยอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยสักเท่าไหร่นั่นเองครับ หลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางมาถึงที่พัก ก็ได้พากันเอาสัมภาระไปเก็บที่โรงแรม หลังจากที่เก็บสัมภาระเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ไปที่7-Eleven ในทันทีเพื่อหาของกิน พวกเขานั้นจะไปลองกินขนมปังชีสอันโด่งดังนั่นเอง ซึ่งพอเข้ามาเซเว่นทั้งสองคนนั้นก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเซเว่นของไทยนั้นมันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ อาหารทุกอย่างที่นี่มีเยอะแยะเต็มไปหมด พวกเขาก็ยังได้ชื่นชมความคิดของคนไทยอีกด้วย โดยเขาบอกว่าคนไทยนี้เก่งมากที่นำสิ่งต่างๆ มาทำเป็นอาหารได้อย่างน่าเหลือเชื่อจริง ๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีของกินมากมายแบบนี้ และพอมาถึงตู้น้ำดื่มในเซเว่นทั้งสองคนก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง เพราะว่าน้ำดื่มของไทยนั้นมันถูกมากจริง ๆ ขวดหนึ่งราคาก็ไม่ถึง 10 บาทเลย ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่ทั้งสองคนจะทึ่งกับราคาน้ำดื่มที่ประเทศไทย เพราะว่าที่ต่างประเทศนั้นบางแห่งน้ำดื่มจะแพงมาก บางที่ขวดหนึ่งนั้นอาจจะตกประมาณขวดละเป็น 100 เลยทีเดียว แต่ที่ประเทศไทยนั้นน้ำดื่มราคาก็ถูกราคาเริ่มที่ 5 บาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาบอกว่า สิ่งของที่พวกเขาซื้อในเซเว่นนั้นราคาประมาณ 300 บาท เทียบกับเงินปอนด์ก็ประมาณ 7 ปอนด์เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็คุ้มค่ามากเพราะเราได้สิ่งของตั้งหลายอย่าง ทั้งที่ชาร์จโทรศัพท์ ทั้งน้ำดื่ม ทั้งบะหมี่สำเร็จรูป และมากไปกว่านั้น พวกเขาก็ได้บอกสิ่งหนึ่งที่พวกเขารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากก็คือ เขาได้บอกว่าพนักงานของเซเว่นที่นี่น่ารักมากจริงๆ พวกเขามอบสแตมป์เล็กๆให้กับพวกเราด้วย มันก็รู้สึกดีมากเลยจริงๆ แต่รู้สึกว่าทั้งสองจะเข้าใจผิดนะครับ สแตมป์เล็กๆที่ทั้งสองได้นั้นมันไม่ใช่ของฝากแต่อย่างใด เพราะว่าเล็กๆนี้เอาไว้แลกซื้อแทนเงินสด หรือแลกเป็นของนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ชิมขนมปังชีสอยู่ที่หน้าเซเว่นเขาก็อยากจะรู้ว่ามันจะอร่อยหรือไม่ แต่พอเขากินเข้าไป เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้อร่อยเหมือนกับที่คนเขาพูดไว้กันนะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกชอบมันอีกด้วย และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางกลับไปยังที่พัก ซึ่งระหว่างทางนั้นทั้งสองคนก็ได้ซื้อน้ำปั่นมากินด้วยคนละแก้ว หลังจากที่ชิมพวกเขาก็บอกว่าน้ำปั่นผลไม้ของไทยนี้มันสุดยอดจริง ๆ แถมราคาของมันก็ถูกอีกด้วย มันคุ้มค่ามาก จากนั้นแฟนสาวก็ได้เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาลองกิน แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอีก เพราะมันไม่มีช้อนมาให้ด้วย ด้วยความหิว เธอนั้นจึงใช้มือหยิบกินแทน หลังจากที่ชิม เธอก็บอกว่ามันไม่อร่อยเลย เธอนั้นก็รู้สึกผิดหวังอยู่เล็กน้อยเหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาลงคลิปวิดีโอนี้ไป บางคอมเมนต์นั้นก็ได้เตือนทั้งสองคนว่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปประเทศเขมรอย่างเด็ดขาด เพราะว่าอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว และบางคนก็ยังมาพูดถึงกับการเดินทางพวกเขาด้วยว่า ไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลย ควรที่จะศึกษาข้อมูลหาการบ้านในการท่องเที่ยวสักหน่อย ซึ่งต้องบอกว่าสองคนนี้ยังเป็นหนุ่มสาววัยรุ่น ก็ไม่แปลกใจที่พวกเขามาเที่ยวที่เมืองไทยและเขาจะเจออุปสรรคอย่างมากมาย เพราะว่าพวกเขาก็ยังใหม่ต่อโลกนั่นเองนะครับ ยังไงแล้วก็ขอให้ทั้งสองคนนั้นเที่ยวกับเมืองไทยให้สนุก และมีความสุขในการมาเยือนเมืองไทยในครั้งนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง MouthMoy กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ